สวัสดีครับพี่น้องฟาร์มหนูนานครเขานะครับ เมื่อนี้เดี๋ยวดีพาพี่น้องมาเบิ่งความเคลื่อนไหวภายในฟาร์มนะครับหลังจากที่บ่ได้อัปเดตโดนเนาะพี่น้องเนาะ ว่าสิ พาพี่น้องไปเบิ่งนะครับสูตรหัวอาหารที่ผมแนะนำไปคนโทรเข้ามาหลายอีหลีเด้ครับแล้วก็ไปเบิ่งหนูช่วงนี้ออกลูกดีคือเก่าครับ ผมสิ เบิ่งตาหนูลุ่นไปก่อนครับ ขังไว้จังสี่แหละครับผม หนูก็ คือเก่าละหนูผม นะครับลักษณะตัวที่ยาวนะครับ แล้วก็นะสีขนนะครับ เอ่อบ่ค่อยชัด อ่า ส่วนการจัดบ่อนะครับ คือเก่าแหละพี่น้องหนึ่งต่อหนึ่ง พ่อพันธุ์ตัวหนึ่งแม่พันธุ์ตัวหนึ่งระบบน้ำกับแบบเก่านะครับ ห่างหายไปโดนนี่ในช่วงโควิดนี่ก็ได้ของผม กล้องบ่ค่อยโฟกัสเลย เออ ตัวใหญ่ตัวงามคือเก่าครับ เป็นพ่อแม่พันธุ์ซะก่อน นี่แหละพี่น้องได้ลูกดีคือเก่านะครับสูตรหัวอาหารก็ได้พี่น้องโทรเข้ามา มาถามหลายนะครับให้ความสนใจหลายเพราะว่ามันได้ผลดีนะครับ แต่ว่ามันหาซื้อยากเท่าไหร่นะครับ พ่อแม่พันธุ์ก็ยุ่งสี่แล้วครับ ออกดีเยอะนะครับ แม่กินลูกก็มีนะครับจงไว้ถ่าเลี้ยงทีละสองสามตัวแม่ได้บ่ค่อยกินก็เลี้ยทีละเจ็ดแปดตัวทีละครับ หนูผม นี่อัปเดตความเคลื่อนไหวนะครับ พี่น้อง นี่อันนี้ก็หลายตัวอยู่นะครับ ออกลูกดีครับสูตรหัวอาหารเนาะก็ มารีวิวสูตรหัวอาหารถึงผลลัพธ์มันล่ะทั้งสี่ละก็หาหกตัวเจ็ดตัวอยู่เพราะปานนี้แหละครับ ช่วงนี้มันเป็นช่วงฤดูผสมพันธุ์ของหนูนะครับ มันก็ค่อนข้างออกลูกดีเลยละนะครับ ส่วนหัวอาหารนี่ พี่น้องโทรมาถามหลายครับอีหลีครับ ถ้าผมส่งได้ผมผมส่งเป็นผมก็ได้ส่งให้อยู่ได้เลยแต่ผู้ใดมีคนสั่งเนี่ย ท็อปฟีดห้าเก้าสองทีนี่นะ หัวอาหาร เบอร์นี่แหละซองเขียวๆนี่ใส่ดี เดือนนี้ ใส่ดีหลายบ่บ่ว่าแต่หมูเลี้ยงหนูครับหมูเลี้ยงงัวก็เอาไปเลี้ยงงัวเพื่อน <laughs> ว่าขนมันงามนะครับ พ่อแม่พันธุ์ถึงลูกใส่สูตรเดียวจบเลยครับ นี่แหละหมองวิธีผมเลี้ยงก็ได้ อืมปล่อยจังสี่ บ่ได้มีกินกับปูนขาวห้อยนะครับ นี่ก็นะขอบนี่ นี่จังซี่ครับ ก็แยกไว้เป็นชุดเป็นชุดเลยล่ะโอ้ นี่เป็นบ่อฟู แยกไว้จังซี่ครับ เอาโทรศัพท์ก็ได้เนาะ มาเบิ่งหนูขุนยักบอกันนะครับ นี่ ตัวหนูนะครับ แล้วนี่หนูรุ่นพร้อมผสม หนูขุน มีสุรุ่นครับตัวนี้ เพราะว่าสิเป็นของผมเองหรือว่าน้ำลูกฟาร์มนะครับลูกฟาร์มกับยี่สิบกว่าฟาร์มหนู อังหนูหลาย นะครับ แต่อยู่หยาบหยาบอยู่มีแต่ขนดำๆ ตัวยาวๆนะครับ สายพันธุ์ของผมที่คัดไปลูกฟาร์มมีแต่เด็ดๆเลยดิ ครับ อ่าโอเคครับพี่น้องวันนี้ก็อัปเดตเพียงเท่านี้แหละครับ สวัสดีครับ